เจกุ้ง แม่เกรทวรินทร์ตามหาสะใภ้พร้อมยกทอง ห้าสิบห้า บาทค่ะ เรียกว่าอินสุดๆสำหรับเจกุ้งหรือแม่กุ้งเมื่อลูกชายคนโตอย่างเกรทวรินทร์ได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวละครหลักในเรื่องพรหมลิขิต แต่กลับถูกนางเอกสาวเบลล่ารานีปฏิเสธความรักที่มอบให้ ล่าสุดนั้นแม่กุ้งก็ได้โพสต์รูปภาพตัวเองถือเซ็ตกระเป๋าทองคำใบใหญ่ ผ่านทางเพจ Facebook ห้างทองหวังเงินไทยเจกุ้ง พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า หากพุดตานได้สนใจลูกชายแม่ไม่ แม่ขอประกาศอีกรอบตรงนี้หญิงไทยใดทั่วแผ่นดิน อยากจะเป็นข้าบาทบริจาโดยพึ่งพอใจ ทั้งสองฝ่ายหาใช่ว่าลูกชายแม่สมได้ไหม แม่พร้อมยกให้เซตนี้ ยี่สิบห้า บาท อันหนึ่งละ สามสิบ บาท หนึ่งอันแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ จากนั้นแม่กุ้งยังได้เขียนข้อความในรูปภาพย้ำชัดไว้อีกว่า พุดตานคิดใหม่ไหมลูก งานนี้ได้สร้างความฮือฮาและรอยยิ้มให้กับแฟนๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งสาวๆหลายคนยังขอสมัครเป็นสะใภ้ของแม่กุ้ง จนในตอนนี้มองไม่เห็นแถวที่ต่อคิวกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งชีวิตวัยเด็กของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ผมนั้นถูกสอนเรื่องระเบียบวินัยมาตั้งแต่เด็ก เพราะคุณพ่อเป็นตำรวจเราก็ซึมซับเรื่องระเบียบวินัยค่ะ ซึ่งการตรงต่อเวลาพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กที่อยู่ในกรอบอยู่บ้านจะมีการแบ่งเวลาเล่นเกม ทำงาน เตะฟุตบอล และผมนั้นเป็นพี่ชายคนโต มีน้องสาวคนกลาง น้องชายคนเล็กจะผลัดกันทำงานที่บ้าน ช่วยที่บ้านขายของ พอโตขึ้นนั้นผมก็ย้ายโรงเรียนไปเรียนประจำอยู่ที่จังหวัดลพบุรี อยู่กับคุณลุงคุณป้าจะห่างกับน้องๆและที่บ้านไปช่วงหนึ่ง เพราะกลับบ้านสามเดือนครั้งแต่ก็จะค่อยๆปรับตัวค่ะ